สรุปหนังสือเรื่องกล้าได้กล้าเสียอย่างยิ่ง โดยเบรเน่ บราวน์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนวิธีคิดของผู้คนทั่วโลกเกี่ยวกับความเปราะบาง ผู้เขียนเป็นนักวิจัยด้านความละอาย ความกลัวและความเปราะบาง ได้เสนอแนวคิดที่ทรงพลังว่า ความเปราะบางไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือหัวใจของความกล้า ความรักและความเชื่อมโยงที่แท้จริง หนังสือนี้ชวนให้เรากล้าใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ด้วยการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองอย่างแท้จริง แนวคิดหลักของหนังสือ เชื่อว่าความเปราะบางคือความจริงของมนุษย์ทุกคน เราทุกคนล้วนกลัวการถูกปฏิเสธกลัวไม่ดีพอ แต่ยิ่งเราพยายามปิดบังหรือป้องกันตัวเอง เราก็ยิ่งห่างจากความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและชีวิตที่แท้จริง คนที่กล้าจริง ไม่ใช่คนไร้ความกลัว แต่คือคนที่ยอมรับความเปราะบางและยังเดินหน้าต่อไป ตอนที่หนึ่ง ความเปราะบางคือความกล้า คนที่กล้าคือคนที่เปิดใจ ไม่ใช่คนที่ปิดบังตัวเอง การพูดความรู้สึกจริงๆ การยอมรับว่าไม่รู้ การขอโทษหรือขอความช่วยเหลือ ล้วนต้องใช้ความกล้า คนที่หลีกเลี่ยงความเปราะบาง มักจะพลาดโอกาสของความรัก ความคิดสร้างสรรค์ และการเติบโต ฝึกยอมรับว่าความไม่สมบูรณ์แบบคือธรรมชาติ ถามตัวเองว่าเรากลัวอะไร แล้วค่อยๆเผชิญหน้ากับมันด้วยความอ่อนโยน ตอนที่สอง ความละอายทำให้เราหดตัว เสียงในหัวที่บอกว่าฉันไม่ดีพอ คือศัตรูตัวร้าย ความละอายคือความรู้สึกว่าเราแย่เกินกว่าจะเป็นที่รัก ต่างจากความรู้สึกผิดที่บอกว่าเราทำผิด ความละอายทำให้เราหลบซ่อน เงียบ และไม่กล้าแสดงตัวตน แนวทาง เรียนรู้ที่จะแยกความรู้สึกผิดกับความละอาย กล้าพูดถึงสิ่งที่อึดอัดใจกับคนที่ไว้ใจได้ เพื่อปลดปล่อยพลังลบที่สะสมไว้ ตอนที่สาม การเลี้ยงลูก การเป็นผู้นำ และความเปราะบาง คนที่มีอิทธิพลมากที่สุด ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบแต่คือคนที่กล้าเปิดใจ ผู้นำที่แท้จริงกล้าพูดว่าฉันไม่รู้แต่ฉันพร้อมเรียนรู้ พ่อแม่ที่กล้าเปิดใจยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบจะช่วยให้ลูกกล้าเป็นตัวเองโดยไม่กลัวผิด แนวทาง สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนรอบตัวรู้สึกว่าฉันมีค่าต่อโลก แม้จะยังไม่สมบูรณ์ ฝึกพูดความรู้สึกโดยไม่ตัดสินตัวเอง ตอนที่สี่ กล้าล้มเพื่อกล้าลุก ไม่มีความกล้ารูปแบบไหนที่ไม่ผ่านการเจ็บปวดมาก่อน เบรเน่ยกตัวอย่างจากคำพูดของทีโอดอร์ รูสเวลต์ที่ว่า ไม่ใช่เสียงวิจารณ์ที่สำคัญ แต่คือคนที่อยู่ในเวที กล้าลงมือ ถึงจะเปื้อนโคลนก็ยังยืนอยู่ คนที่กล้าทำ กล้าล้มและกล้าลุกขึ้นใหม่คือคนที่มีคุณค่าที่สุดในโลกนี้ อย่ารอให้แน่ใจก่อนแล้วค่อยลงมือ เรียนรู้จากความล้มเหลว แล้วใช้มันเป็นครูสอนเราให้แกร่งขึ้น แนวคิดเสริมที่สำคัญ ความเปราะบางไม่ใช่ปัญหา แต่คือประตูของการเชื่อมโยง การใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญเริ่มจากการเลิกเปรียบเทียบกับคนอื่น และยอมรับว่าตัวเรามีคุณค่าในแบบของตัวเอง อย่าใช้ความสำเร็จภายนอกปิดความเจ็บปวดภายใน คนที่กล้าเปิดใจคือคนที่เปลี่ยนโลกได้จริง สรุปและการนำไปใช้ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เราต้องแกร่งตลอดเวลา แต่สอนให้เรากล้าอ่อนโยนกับตัวเอง และเชื่อว่าการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่คือชีวิตที่กล้าล้ม กล้าลุกและกล้าเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเรากล้ารับความเปราะบางเราจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งจากข้างในและมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย